เธอเธอออกไปข้างนอกนะเธอมาเร็ว
หักเมื่อกี้ครับเพราะว่าตอนที่ผมจะหักเนี่ยเหมือนกับเธอโดนโปรโตไกด์กระชาก ใช่ก็เลยต้องให้
เหมือนว่าจะมีเรื่องนิดหน่อย
เรื่องเรื่องของฉันเหรอ
ไม่น่ะหมายถึงเรื่องของพวกเขา
อ๋อ
อ่าโอเคจากนั้นเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะ
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์
อ่าโอเคเราไปรอด้านในนะ
เอาไปรอด้านในอีกแล้วนะเธอ เราต้องไปอีกแล้วนะไปด้านในนะไปไปด้านใน
ไม่เป็นไร ฉันรอได้
เธอรอมาตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
แต่เธอรอมาทั้งวัน แล้วนะ
ตามมาให้แล้วมานั่งรอเมื่อวานพอดีเหมือนเขาจะติดธุระต้องโทษทีที่ให้รอด้วยนะอ่ะไหนมามา รอแป๊บนึงนะนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวฉันรอเป็นเพื่อนอ่ะมาละมิดเฟลอร์เด็กตกหล่นหนึ่งคนอาจจะมา
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์
อันนี้ผมอยากจะสอบ
ครับผม
ที่
นั่งสองคนใช่ไหม
เอ่อคนที่ทำงานที่
วันเดียวนะคะ
อ่ะโอเคจ้ะอ่ะ
อ๋ออ๋อทีมชาย
อ่าไม่พาไปตรงนู้นเลยไหม
ใช่
อ๋อได้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการคัดสรรใช่ไหม
ใช่แล้ว
ด้านนี้เลยจ้ะนักเรียน
ตื่นเต้นจัง
สินะฉันลุ้น
อ่าสวัสดีครับปิดเฟอร์
แทนเขา
สวัสดีจ้ะนักเรียน
อ๋อพอดีว่าผมอยากสอบถามแล้วก็อยากจะขอ
ก็เป็นนะคุณเฟเดริกแป๊บหนึ่งนะขอสักครู่นะ
ได้เดี๋ยวขอดิฉันคัดสรรนักเรียนคนนี้สักครู่หนึ่งนะ
คัดสรรเหรอครับขอดูได้หรือเปล่าครับ
ได้จ้ะตามสะดวกเลย
นี่อันนี้รุ่นพี่เฟดแล้วก็รุ่นพี่เฟร
ฮะ
เห็นเธอบอกว่าไม่มีเพื่อนเหมือนกัน
โอ้เจอคุณฟลอคอนพอดีโอ้
สวัสดีครับศาสตราจารย์
ใช่แล้วนะจ๊ะ
เอาล่ะนักเรียน มีความต้องการในส่วนของการไปบ้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
เออหนูมองว่าหนูจะปล่อยให้เป็นไปในเรื่องของโชคชะตาค่ะ
ในส่วนของการคัดสรรหมวกมันอาจจะกล่าวมาแทนนะตอนนี้ไม่ได้เพราะต้องใช้คาถาของทางศาสตราจารย์ใหญ่ แต่ว่านะ
คืนนี้ไปขับไม้กวาดได้
จากที่ สัมผัสได้ เธอนั้นมีความ
ผมไม่มีไม้กวาด
ที่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ชอบในเรื่องของการท้าทาย
ฉันก็ไม่สามารถเรียกคุณฟลอคอนว่า
กริฟฟินดอร์
คนที่ไม่เคยทำผิดกฎ
เธอจะต้องไปอยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์
ไปรับรุ่นน้องสิอยู่กริฟฟินดอร์
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
เรียบร้อยจ้านักเรียน
ขอบคุณ
ไหนลอง
ค่ะ
หยิบเสื้อคลุมของบ้านกริฟฟินดอร์แล้วก็สวมดูนะอืม
อ่านั่นแหละ
นี่แหละ ยินดีด้วยนะสำหรับบ้านกริฟฟินดอร์
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
ยินดีจ้ะก็อืมคุณฮอกว่างหรือเปล่า
ว่างครับศาสตราจารย์
ฝากดูแลรุ่นน้องด้วยก็แล้วกันนะ
ได้
แล้วก็อ่ะดิฉันจะให้ไว้ก่อนสำหรับการที่ แสดงความช่วยเหลือ
นี่ไง
บริเวณหน้า
ใช่เล่นปะ
นี่
โอ้เธอขอบคุณมากมากๆนะ
ยินดีด้วยนะ
เดี๋ยวไว้เราเจอกันนะเดี๋ยวฉันไปดูหอก่อน
ได้เลยแล้วเจอกันนะ
ไม่แน่ใจ
อย่าลืมส่งจดหมายมาด้วยล่ะ
ได้เลย
นักเรียนฉันขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะ
คุณคุณรุกใช่คนคนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าโอเคนะเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคจ้ะ
ฉันเรียกนายแล้วนะบาราบาสนายวิ่งไวมากเลย
งั้นเดี๋ยวผมพาเขาไปดูที่บ้านก่อนนะครับ
ฉันฉันแบบว่าฉันตะโกนเรียกนายแล้วนะนายวิ่งไวมากเลยนะ
ฉันชื่อเคเลนฮอฟฟอลคอนนะ อยู่ปีสาม
เคเลนฮอกฟอลคอนสวัสดีค่ะรุ่นพี่หนูชื่อเจมิลี่แฮร์ริสค่ะ
ส่วนฉันเซเลนดากูเอเทลสแตนนะอยู่ปีหนึ่งแต่อยู่เท่าปีสามนะ
เซเลนเซเลนอะไรนะ
เซเลนดากูแอเทลสแตน
เซเลนดากูแอเทลสแตน
เรียกเซเลนก็พอนะ
ยินดีให้รู้จักนะเซเลนฉันต้องเรียกนายว่าพี่ไหม
ไม่สะดวกเลยนะยังไงในคาบเรียนฉันก็เจอเธอเธอก็เจอฉันเหมือนกัน
โอเคกำลังหัน
รหัสผ่าน
เค้กสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่โอเค
เค้กสตรอเบอรี่ทุกครั้งที่เข้ามาฉันต้องพูดใช่ไหม
ใช่ฉันจะต้องพูดปีหนึ่งอยู่ไหมครับปีหนึ่ง
นี่กลุ่มนี้เหมือนจะเป็นปีหนึ่ง
มีเพื่อนมาใหม่นะฝากแนะนำเขาหน่อยสิคุณแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่เขาชื่อเจมิลี่
อ่าเจมิลี่ฉันดาเวนนะดาเวนลูมินอ
ขึ้นมาได้แล้ว
สวัสดีดาเวนยินดีที่รู้จักนะ
สวัสดีฉันเป็นเด็กดีที่สุดในกริฟฟินดอร์
ฉันชื่อเจสสิก้าไอรอนวูด
สวัสดีเจสสิก้าฉันชื่อเจมิลี่นะ
สวัสดีเจมิลี่
สวัสดีเธอชื่ออะไรนะ
สวัสดีฉันชื่อเจมิลี่
ฉันว่ามันใส่
เจมิลี่
เจมิลี่แฮร์ริส
ไม่
โอ้ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีให้รู้จัก
ฉันชื่อฮาร์เปอร์
โบอยู่นะครับ
สวัสดีฮาร์เปอร์
แล้วไหนนายลองถอด
เธอมี roommate หรือยังอ่ะ
ฉันยังไม่มี roommate เลยยังยังไม่รู้อะไรเลยนะเพราะว่าฉันเพิ่งมาวันนี้
ฉันชื่อไอแซคนะ
ไอแซค
ดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีให้รู้จักนะไอแซค
เธอน่าจะต้องถามแบบว่าเพื่อนๆว่ามีใครยังขาด roommate ไหมนะ
ไม่ยังอ่ะฉัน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 ต้องรอคนเอ้ยฉันฉันเข้าไปยังไงอ่ะ
ต้องไล่เว้ยเป็นตัว อีเลย
อ่ะอันนี้เป็นชั้นสามนะ
ฉันว่าต้องฟาดแล้วไว้นะสักทีนะ
ชั้นสามเป็นห้องนอนเหรอ
ไม่นะเป็นห้องแบบเหมือนห้องโถงห้องประชุมอะไรแบบเนี้ย
ว้าวใหญ่
เลิศกว่าฉันอีกอ่ะ
ชะมัด
เวลาที่รุ่นพี่นัดหรือว่ามีเรื่องจะพูดอะไรก็จะมารวมตัวกันที่ห้องนี้เนี่ย
โอเคฉันจะจำไว้นะชุดฉันฉันว่าใส่สั้นแล้วมันทำให้ฉันรู้สึกธรรมะทแมงมากกว่าใส่แบบยาวน่ะ
ว่าแบบสั้นน่ารักกว่าแบบยาว
ใช่เราต้องมีแล้วนะ
ฉันเห็นด้วยเออ
เธอเพิ่งมาใหม่เหรอ
ฉันเพิ่งมาใหม่วันนี้เลย
เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อเจมิลี่ นายชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อเมลิก
เมลิกยินดีให้รู้จัก นายอยู่ปีหนึ่งเหมือนกับพวกเราหรือเปล่า
ฉันอยู่ปีสามนะ
สวัสดีค่ะรุ่นพี่ ฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรนะ
ก็จะเขกหัวนายตอนนี้แหละเมลิก
นายโกหกฉันเหรอ
ใช่น่ะ
พวกนายรู้ไหมวันนี้ฉัน
ปีหนึ่งเหมือนกับเรา
ฉันเพิ่งจะโดนแกล้งมาเอง ฉันยังไม่มีบ้านด้วยซ้ำฉันโดน ฉันโดนคนว่าว่าฉันเสแสร้ง
อ้าวทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันจะใส่ผ้าคลุมสีดำฉันต้องมีบ้านอยู่แล้ว แต่ฉันไม่มีบ้านนะสิ ฉันเพิ่งได้บ้านอยู่เมื่อกี้นี้เองอ่ะ
ไม่รู้เรื่องซะเลยน่ะ
แล้วนายจะรู้เอ่อเลขของฉันไหม
นั่นรุ่นพี่จูริโอหรือเปล่าเนี่ย
ฉันต้องจำเองเท่านั้นเหรอฉัน
โอ้อีกแล้วอีกแล้ว
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
คนเอ๊ะเขาชื่ออะไรนะที่นายบอกไอ้แจ็ค
คุณวิกตอเรียเนี่ย
ใช่ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาชอบมาแบบเมื่อกี้เขาชอบมา มองอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โผล่มา
ฉันชอบนะ
เขาจะโผล่มาตรงเอ๊ะ
เขาคือเขาคือใครเหรอ
เธออย่าพูดอย่างนั้นสิ
ทำไมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเขาโผล่มานะ
เดี๋ยวเขาโผล่มาอีกเนี่ย
วิกตอเรีย
เอ๊ะ
เอมิลี่
ทำไมอ่ะเขาอาจจะเหงาก็ได้นะใครคือวิกตอเรีย
เอ๊ะนี่ไง
นี่ไง
หวัดดีวิกตอเรียฉันเจมิลี่นะเธอเหงาหรือเปล่าเราเป็นเพื่อนกันได้นะ
โอ้
ฉันไม่กลัวเธอหรอกหวัดดีวิกตอเรีย
โอ้ยมีไฟช็อตซะด้วย
เธอทำไมเธอถึงไม่กลัวกันนะ
นี่เธอไม่กลัวเลยเหรอ
จริงๆแล้ว
ไฟช็อตจังสิ
ฉันแค่รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่น่ากลัวกว่าวิกตอเรียน่ะ
ใช่เหรอ
เขาเรียกอะไรนะภาษาบ้านฉันเขาเรียกว่าขนคิงลุกน่ะ
ฉันเข้าใจคนคิงลุก
ใช่มันแบบว่ามันประจำเลยน่ะตั้งแต่ตอนช่วงช่วงหิมะตกแล้วอ่ะ
อันนี้ฉันตกใจเลย
แต่พวกนายก็ต้องเข้าใจนะว่าวิกตอเรียอาจจะอยากมีเพื่อนก็ได้เขาอยู่คนเดียวเหงาจะตายเหมือนฉันน่ะ
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจก็ได้
แต่ว่า
ที่ฉันเกือบโดดขี่คอขี่คอเพื่อน
ตอนตกใจนึกว่าเธอจะขี่คอวิกตอเรียซะแล้ว
อืมฉันกลัวเขาหนักอ่ะฉันไม่กล้าขี่เขาหรอก
เออเขาฉันว่าเขาน่าจะขี่คอเธอมากกว่านะคะเปอร์
แมวไม่พูดรุ่นพี่พอแล้ว
ไปกันเถอะ
ฉันแอบประทับใจนะเพราะว่าที่นี่มีอะไรน่าค้นหาอีกเยอะเลยอย่างน้อยฉันก็เจอแล้วหนึ่งนั่นก็คือวิกตอเรียเพื่อนใหม่ของพวกเรา
แต่วิกตอเรียเขาเจอเข้าใจดีนะเขามาเขามาตามที่แบบว่าเธอขออ่ะ
ใช่ฉันบอกแล้วว่าเขาอาจจะเหงาก็ได้บางทีสิ่งที่น่ากลัวอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็ได้หรอมั้งวิกตอเรียพวกเราฝากรุ่นพี่ของพวกเราด้วยนะ
ได้ไหมน่ะเอ๊ะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่สิไม่ใช่
รุ่นพี่ไม่ได้มาหาวิกตอเรียหรอคะ
ไม่ใช่สิฉันแบบโอ้ยเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะเสดิร์ดเอาหน่อย
เดี๋ยวขน ขน
ขนคิงลุก
ขนคิงลุก
ใช่แล้วฉันจะขนคิงลุกน่ะฉันแบบว่าค่อนข้างจะ สะเดิดแรงจนแบบว่าเหมือนแขนขาฉันสะเทือนไปหมดน่ะ
เราจะเอาเร็วมากไปก็ไม่ดี
คือแบบกระพริบตาถึงเลยอะกระพริบตาออกเลยอะ
พวกนายเคยเข้าป่าต้องห้ามด้วยหรอ มันเป็นข้อห้ามของทางโรงเรียนเราหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
ใช่
เอสเมก็โม้ไปงั้นไหนมันยังไม่เข้าอ่ะ
ฉันอยากไปอ่ะ
อืมจริงๆรุ่นพี่เขาก็ไม่ได้ห้ามที่จะให้เข้าหรอกแต่ว่าเธอก็ต้องรับผิดชอบกับผลที่มันตามมาให้ได้นะ ใช่นะ
ถ้าอยากไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปวันหลัง
เหมือนเธอเคยไป
ไปสิวิกตอเรีย
มาอีกแล้ว
จะ
ฉันอยากรู้จักเธอฉันชอบนะ
ฉันฉันฉันว่า
วิกตอเรียฉันขอนับฟันเธอได้ไหมฉันอยากนับว่าฟันเธอมีกี่ซี่อ่ะ
จ้าเอ๋
ไม่ไม่
โอ้โห
ไม่
ฉันว่าบางอย่างก็น่าค้นหาจะตายพวกเธออย่าไปกลัวสิเธออยู่บ้านกริฟฟินดอร์ไม่ใช่เหรอฉันได้ข่าวว่าบ้านกริฟฟินดอร์ต้องเป็นบ้านที่กล้าหาญ
ใช่แต่คืนนี้ฉันนอนคนเดียวน่ะ
ฉันก็นอนคนเดียวเหมือนกัน
เอาเลย
โอ้ย
ไม่ได้
นั่นไงฉันฉันฉันว่าฉันว่าไปไปดงนู้นมาน่ะเมื่อกี้โอ้โหโหฉัน
ฉันชอบ
ฉันเจ็บเลยอ่ะ
สวัสดีกริฟฟินดอร์
สวัสดีค่ะ
โอ้รุ่นพี่สวัสดี
สวัสดีค่ะรุ่นพี่
กำลังคุยเรื่องเขาชื่ออะไรนะเมื่อกี้
วิกตอเรีย
ใช่ใช่ใช่
วิกตอเรียอาละวาดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ค่ะ
พวกเราแค่คุยกันว่าเราอยากรู้จักเขานะคะรุ่นพี่
อ๋อ
ใช่บอกว่าอยากนับฟันของวิกตอเรียแต่วิกตอเรียโผล่มาแป๊บเดียวนับไม่ทันอ่ะ
ยิ่งอยากเจอเท่าไหร่เขายิ่งไม่โผล่นะใช่ไหมเทนนิส
ใช่ยิ่งอยากเจอยิ่งไม่โผล่ยิ่งอยากรู้จักยิ่งไม่มา
เอ๊ะ
จริงเหรอคะ
ใช่
แต่เมื่อกี้เขาก็ใจดีนะบอกว่าขอนับฟันได้ไหมเขาก็บอกว่าได้สิแต่เขามาแป๊บเดียวเองอ่ะ
เขาชอบแกล้งเฉพาะคนที่กลัวเขานะ
แต่ว่าเขามาหาพวกเราหลายรอบแล้วนะ
ใช่